สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่ในกรุงเทพนี่ ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนี่ จะปลูกแต่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้นเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีพื้นที่จ้ะ ปลูกใส่ลังโฟม ปลูกใส่กระถางพี่น้อง อันนี้กะเพราก็ต้องเอาไว้ใส่เวลาเราผัดกะเพรากินพี่น้อง ข่าก็ปลูก เวลาเราแล่นเข้าตลาดบ่ทัน เราจำเป็นจะต้องเอาอยู่ในกระถางนี่เราไปเฮ็ดกินพี่น้อง อันนี้ก็ใบหูเสือเอาไว้ใส่ลาบเทาพี่น้อง อันนี้ก็กะเพราเด็ดจนหล่อนจนห้วนลงห้วนลงแล้วกิน กินมันหลายพี่น้อง อันนี้ก็ผักขะแยงพี่น้องไว้ใส่เอาะใส่อ่อมใส่แกงเด้ เอาใส่พอมันหอมนี่ล่ะพี่น้อง ใบบักเขือก็บ่ได้กินละเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย หย่อลงหย่อลงหมด แมงหมี่ขาวพี่น้อง แล้วก็อันนี้ผักอีตู่เด็ดแล้วเด็ดอีกพี่น้อง จนป่งนำบ่ทัน อันนี้ก็สะระแหน่ใส่ลาบจ้ะ ใบชะพลู ใบผักอีเลิศนี่ก็ไว้ใส่อ่อมใส่อั่น คล้ายคล้ายเราเฮ็ดคล้ายคล้ายต้มน่องวัวน่ะพี่น้อง อ่อมเนื้ออ่อมหยัง เนี่ยกินจนหล่อนเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ไปปลูกดอกไม้ดอกมีบ่ได้เด้อพี่น้อง มันบ่มีดินสิปลูกจ้ะ อันนี้ อ่า มะระขี้นกเอาไว้ใส่อ่อมกบพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างปลูกแต่สิ่งจำเป็นเท่านั้นพี่น้อง สาใจอยากปลูกใส่ปากหม้อพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย เราปลูกกินนี่มันดีเด้อพี่น้อง มันบ่มีสารพิษบ่มียา ผักอยู่ในตลาดมันมีแต่ยา มันมีแต่สารเขาปลูกกัน ฉีดยาแมลงใส่ เราก็กินเข้าไปเราก็เป็นพิษแก่ร่างกาย เราพยายามปลูกกินเองเด้อพี่น้องเด้อ